คนลูกทุ่งชวนคุย
นาทีครับและอย่างที่บอกกันนะครับว่าวันนี้นะฮะมีแขกรับเชิญมาเยี่ยมเยียนเราเลยด้วยครับนะฮะสวัสดีเชนคเชนด้วยจ้า นะฮะสวัสดีครับนะฮะ
สวัสดีครับ
นะครับผมนะเข้ามาอยู่กันแล้วนะครับในช่วงเวลา 11 โมงแบบนี้นะครับที่คนลูกทุ่ง FM 103 ฮิตติดเทรนด์นะครับแบบที่เราได้แจ้งกับคุณผู้ฟังไว้แล้วเลยด้วย วันนี้เชนจะมาคุยกับพวกเรากันนะครับตื่นยังครับ
ครับผม ตื่นแล้วฮะ
ตื่นแล้วนะครับนะสำหรับนะเชนคเชนนะครับผม 11 นาฬิกานะครับเดินทางกันมาจนถึง วันนี้เราเจอกันครั้งแรก
ใช่ครับครั้งแรก
นะครับนะฮะแล้วก็ได้คุยกันนะครับนะถึงเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาคุยกันถึงซิงเกิลที่ออกล่าสุดด้วยคือ
บักคุณสั่งครับ
บักคุณสร้าง
ครับผม
นะครับว่าเอ๊ะทำไมต้องเป็นบักคุณสร้าง แต่อะไรยังไงขอเราเท้าความก่อนด้วยความที่เราเคยเจอครั้งแรกถือว่าขออนุญาตทำความรู้จักกันก่อนเลยด้วยนะครับก่อนหน้านี้เคยออกซิงเกิลมาแล้ว
ครับ ครับผม ออกมาแล้วครับ
นะฮะเคยออกมาซิงเกิลเยอะไหมกี่ซิงเกิลละ
ประมาณ4-5ได้ครับ
4-5 ซิงเกิลนะครับและก่อนหน้านี้นะฮะคุณก็อยู่ในกองประกวดคือ
ครับ รายการไมค์ทองคำ
ไมค์ทองคำนะฮะซีซั่น
ครับ ซีซั่นที่6ครับ
6
ครับ
ซึ่งเป็นซีซั่นเดียวกันกับน้องนัน
ใช่ครับ
นะน้องนันก็จะมาเยี่ยมเยียนพวกเรากันอยู่บ่อยๆนะครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้เจอคุณได้เหมือนกัน
ครับ
นะครับผมนะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเวลาที่ซีซั่นเดียวที่เราแข่งกันเนี่ยเราได้เจอกับน้องนันหรืออะไรอย่างงี้กันอยู่ว่าผู้เข้าแข่งขันท่านอื่นๆอยู่บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับเจอกันบ่อยๆครับ
นะฮะแต่ว่าพอหลังจากพอเสร็จแล้วปรากฏแล้วก็แยกย้ายกันไป
อยู่ค่ายเดียวกันเลยครับ
ตอนนั้นอยู่ด้วยกันอยู่
ไปอยู่กับยุ้งข้าวเรคคอร์ดกับเวิร์กพอยต์ครับอยู่ด้วยกันเลยครับอยู่กัน5 ปีฮะ
อยู่ด้วยกันอยู่ ตอนนั้นอยู่ด้วยกัน อะไรจะถามเลยอยู่ด้วยกันกี่ปีโอ้อยู่ด้วยกัน5
<laughs>
ปียุงข้าวเลยด้วยเหมือนกัน
5 ปีครับ ใช่ครับ
นะฮะถึงปีไหนอะที่บอก5 ปีเนี่ย
เมื่อปีที่แล้วครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
นะเพิ่งครบ5 ปีเนี่ยเมื่อประมาณปีที่แล้วเอง
ใช่ครับ ครับ
นะฮะแล้วแต่ละคนก็ออกมาเฉิดฉายกัน
ออกมาเฉิดฉายครับยังเหลือน้องแป้งอยู่ครับน้องแป้งยังอยู่ที่ยุ้งข้าวอยู่
นะฮะใน อ๋อน้องแป้ง
ครับผมจะมีแค่สี่คนในซีซั่นนั้นครับ
ในซีซั่นที่6
ครับ
ที่ยังอยู่ในยุ้งข้าว
ครับ
1น้องนัน
น้องนัน
2คุณ
ผมแล้วก็น้องป๋อม
น้องป๋อม
ป๋อมแปมครับ
ป๋อมแปมนะฮะแล้วก็น้องแป้งที่บอกนะฮะ4คนในซีซั่นที่ 6ที่อยู่ด้วยกัน
ครับ น้องแป้งครับ สี่คน ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าจนมาถึงตอนนี้นะครับออกมาเฉิดฉายเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วเลยด้วยเหมือนกัน
ครับ
นะครับ และยังไงอ่ะพอออกมาตอนแรกๆแล้วเราบอกว่าเอ๊ะมีบอกว่างงไหมว่าออกมาแล้วเราทำอะไรยังไงกับชีวิตเราต่อไป
ก็จะทำเพลงนี่แหละฮะพอดีผมเขียนเพลงเองแต่งเพลงเองไงฮะ
ตอนนั้นตัดสินใจยังไงว่าเดี๋ยวออกจอกมาลุยเองละแต่นะครับขอโทษนะครับรบกวนปิดให้หน่อยดีครับพอดีเสียงมันก้องเข้ามาที่วิทยุนะครับโอเคครับนะฮะ นะฮะเอามาต่อกันนะฮะตอนนั้นตอนที่เราเนี่ยตัดสินใจเนี่ยว่าแบบว่าเอ๊ะเดี๋ยวเราอยากจะออกมาเฉิดฉายของเราเองแล้วเนี่ยเราคิดอะไรยังไงบ้างตอนนั้น
ก็อยากมาทำเพลงเองที่เหมือนว่าที่เราเลือกเองได้อะครับอยาก
ตอนนั้นเนี่ยในแบบคอนเซ็ปต์ของการทำงานมันแตกต่างกันยังไง
ก็ตรงนั้นมันจะเป็นระเบียบมากครับระเบียบมากแล้วก็การร้องเพลงการ
คือด้วยความที่เขาจะมีระบบของเขาอะนะในทุกที่เขาจะมีกฎเกณฑ์มีระบบแบบของเขาแต่ละที่แตกต่างกันไป
ใช่ครับ ครับผมแล้วเวลาจะทำอะไรมันจะยากหน่อยครับเพราะเวลาเรามีงานสมมุติว่ามีงานเหมือนงานทางบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยมันต้องเป็นแบบว่า
ตอนนั้นมันเป็นแบบยังไง ครับ
งานจ้างหรืองานอะไรแต่ใจเราคืออยากแบบอยากไปอยากไปอย่างเงี้ยครับ
อ่า เราอยากไปแต่บางทียังไปไม่ได้เพราะว่ามันที่บอกมันติดเงื่อนไขต่างๆอะไรอย่างเงี้ยหรือในแบบที่เขาวางแบบของเราเอาไว้อะไรแบบนี้
ไม่ได้ ใช่ครับ ใช่ครับ
เราก็เลยไม่สามารถที่จะขยับไปได้
ใช่ครับ
เออแล้วเพลงอ่ะเรามีโอกาสได้แต่งเพลงเองหรือว่าทำเองไหมในตอนนั้นนะ
ครับผมก็แต่งไว้ครับแต่ยังไม่ได้อัดเพราะว่ายังไม่หมดสัญญาครับ
อ่า
พอหมดสัญญาปุ๊บเราก็อัดแล้วก็ปล่อยเลยอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
คือเราก็อยากจะมาลองทำเองในรูปแบบของเราเอง
ครับ
ในเวของเราเองในเพลงที่เราอยากจะชอบอยากจะทำเองเลยด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับพอเราได้ออกมาเท่านั้นแหละนะฮะพอเราได้ออกมาเสร็จปุ๊บแล้วเราก็เลยลองลุยเลย
ใช่ครับ
เริ่มจากเพลงที่เราได้ทำได้อัดเอาไว้เอ้ยหรือว่าที่เราได้แต่งค้างเอาไว้เงี้ยเหรอ
ครับใช่ครับ
แล้วตอนก่อนหน้านี้เราเคยได้เอาให้ใครดูหรืออะไรยังไงไหม
ไม่ครับไม่ไม่
จริงเหรอเฮ้ยคุณซุกไว้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ครับ ซุกไว้ <laughs> บางทีเราอายด้วยนะเพลงที่เราแต่งแบบว่าไม่มันจะ
<laughs> อ่า
hurt มันจะอะไรไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับไม่กล้าให้ใครฟัง
เราชอบแต่งเพลงแบบไหน
เป็นเพลง feel อกหักอีสานอินดี้อย่างงี้ครับ
ตั้งแต่นู้นแล้วเลยเด้อ
ใช่ครับ
คุณเก็บไว้หรือว่าแต่งเองหรือทำเอาไว้นานขนาดไหนล่ะ
แต่งไว้ก็ประมาณปี 2 ปี
กี่เพลงอะเออกี่เพลงกี่เพลงกี่เพลงอ่ะปีสองปีเนี่ยอะคุณทำออกมาได้ประมาณ
ประมาณ 3-4เพลงครับ3-4เพลง
แต่เป็น3-4เพลงที่อยู่บนกระดาษอยู่
กระดาษอยู่
ยังไม่ถึงขั้นแบบว่าไปอัดอะไรออกมายังไม่มี
ใช่ครับ
demo เป็น3-4เพลงที่อยู่บนกระดาษอันนี้อยู่
ใช่ครับ
แล้วพอคุณออกมาคุณก็มาดูไอ้3-4เพลงที่คุณเนี่ยทำเอาไว้เนี่ย
ใช่ครับ
เพลงแรกที่คุณหยิบออกมาก่อนคือเพลง
เพลงจำบ่ได้ครับ
ทำไมถึงจำบ่ได้อะตอนนั้น
จริงๆเพลงนี้ผมเขียนให้พี่ชาย
ดีนะคุณไม่ตอบผมว่าจำบ่ได้ครับพี่ <laughs> โอเค
<laughs> จำได้เดี๋ยวบอก
นะฮะเออทำไมถึงคุณถึงตอนนั้นถึงเลือกจำบ่ได้มา
<laughs> ครับ จริงๆผมแต่งเพลงนี้ให้พี่ชายคนหนึ่งครับคือเขาหลงรักผู้หญิงแล้วคนหนึ่งแล้วคราวเนี้ยผ่านไปประมาณ2-3เดือนแล้วเขาเป็นบ้า
ผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้ชายเป็นบ้า
เฮ้ยทำไมอะ
คือ เขาก็มีเรื่องแบบว่าอันนี้พูดได้ใช่ไหมครับก็คือแบบว่าเขาไป
อ่า เล่าได้เล่าได้
คุยกับผู้หญิงคนนี้แล้วพ่อแม่ผู้หญิงคนนี้เขาเรียกค่าสินสอดแพง
อ๋อ
แล้วคราวนี้เขาไม่มีตังค์เขาเป็นคนที่คิดเยอะครับ
คือ ผู้หญิงเนี่ยจริงๆเนี่ยคุณพี่ผู้หญิงคนเนี้ยก็มีใจอะรักกันละประมาณนึงแหละนะฮะเออเพราะไม่งั้นไม่ถึงขั้นไปบอกว่าไปคุยเรื่องสินสอดทองมั่นแล้วล่ะนะฮะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
แต่ปรากฏว่ามันจะมาเจอกำแพงขั้นสุดท้าย
ครับแล้วจุดพีคก็คือผู้หญิงคนนี้มีแฟนอยู่แล้ว
เอ้า
อ่า
แล้วตอนนั้นไม่รู้เหรอ
ไม่รู้ครับ
เฮ้ยจริงดิ
ไม่ครับผม
เฮ้ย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 
พอพี่คนนี้เขา
โอ้โหอย่างพีค
แบบว่าจำอะไรไม่ได้แล้วเริ่มคุยกับตัวเองแล้วอะไรเงี้ย
คือพอไปเสร็จปุ๊บเขาก็เสียใจมากพอไปคุยกับครอบครัวเรื่องของแต่งงานเรื่องสินสอดทองมั่นหนึ่งเจอดอกที่หนึ่งก่อนเจอเรื่องสินสอดก่อนดอกที่หนึ่งช็อกละ
อ่าใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
มันจะทำยังไงวะ
ครับ
แต่ฉันก็รักเขาอะ
ใช่ครับ
ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าผู้หญิงเขามีแฟน
ยังไม่รู้ครับยังไม่รู้
แล้วพอระหว่างดูนึกดอกที่หนึ่งเสร็จปุ๊บระหว่างนั้นปุ๊บไปรู้อีก
อ่าเสร็จ พอเริ่มรู้คราวนี้เขาก็เลยเริ่ม
เครียด
เครียด
เริ่มเสียใจแหละจริงๆมันเกิดจากความเสียใจก่อนเสียใจดอกที่หนึ่งเสียใจดอกที่สองซ้ำทีนี้เริ่มคุยกับตัวเองแล้ว
ครับ ใช่ ใช่ครับแล้วพอผิดหวังปุ๊บคราวเนี้ย
อ่า
ผู้หญิงคนนั้นอ่ะไม่สนใจแล้วกลับไปหาคนนั้น
อ่า กลับไปหาแฟนคนนั้นเลยด้วยคือตอนนั้นเนี่ยเขาก็แบบอารมณ์เหมือนจะลังเลว่าจะซ้ายจะขวาเหมือนคุณผู้หญิงท่านนั้นอยู่
ใช่ครับ เราก็ได้แต่งงานกัน ใช่ครับ
ว่าจะกอไก่หรือขอไข่
ครับ
ของสมมติของเราพี่ขอไข่
ครับ
นะฮะ
เออ
มักจะเป็นตัวเลือกเสมอขอไข่
ครับ
เฮ้ยสุดท้ายกลับไปหาพี่กอไก่ต่างหาก
ใช่ครับแล้วก็แต่งงานกัน
ขอไข่ hurt หนักเลยแถมแต่งงานเลยด้วยอีกต่างหากไม่รออย่างฉันแล้วอีกต่างหาก
แต่งงานเลย แล้วทุกวันนี้พี่ชายคนนี้ก็
พี่ขอไข่นะ
เป็นไปแล้วครับไปคุยไม่รู้เรื่องหลุดโลกไปแล้ว
พี่ขอไข่หลุดโลกไปแล้วไม่รู้เรื่องแล้วจำบ่ได้ไปแล้ว
ใช่ครับ จำไม่ได้ครับ
โอ
จำไม่ได้ว่าเรื่องสุด้ท้ายของเรามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งคุณก็เห็น
ใช่
จังหวะอย่างนั้นเข้ามาตลอดเลยด้วย
ผมอยู่ในเหตุการณ์ครับผมอยู่ในเหตุการณ์ใช่ครับผมอยู่กับพี่คนนี้ครับ
อ๋อเหรอ คุณก็เลยแต่งเอาไว้
ใช่ก็เลยเขียนเอาไว้
สมัยแต่งคุณเคยให้เขาดูหรือว่าให้เขาฟังหรืออะไรไหม
ไม่คือพอผมแต่งเสร็จแล้วผมแต่งก็คือตอนที่เขา เป็นแล้วครับเริ่มที่จะเป็นแล้ว
พี่ไม่รู้เรื่องซะละ
พี่ไม่รู้เรื่องซะแล้ว
คุณพี่ท่านนี้ไม่รู้พี่ขอไข่ผมไม่รู้เรื่องซะละ
<laughs> ครับ
ก็เลยเป็นที่มาของจำบ่ได้นั่นคือซิงเกิลแรก
ครับ ใช่ครับ
ที่คุณแบบว่าได้ออกมาทำเองเลยด้วยอันนั้นคือทำเองเลยไหม
ใช่ครับ ทำเองครับผม
ทุกอย่างเลยไหม
ก็มีพี่เต้ยครับพี่เต้ยร่วมทำด้วยพี่เต้ยจักรีแมนทองคำนี่ครับ
อ๋อเขาช่วยอะไรคุณเหรอ
ใช่ก็เขาเป็นโปรดิวเซอร์ครับแล้วก็เป็น
อ๋อดูแลทุกอย่างเลยเนาะ
ดูแลในกลุ่มพวกผมจะมีกลุ่มหนึ่งครับคือกลุ่มฟ้อนใส่แคน ก็จะมีหลายๆศิลปินที่มารวมตัวกันอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับมีอะไรก็พูดคุยกันแล้วก็หาแนวทางกันทำครับ
ครับ นะฮะซึ่งที่แบบพี่เต้ยคุณเนี่ยนะฮะก็เหมือนเป็นโปรดิวเซอร์ช่วยดูตั้งแต่เนื้อร้องช่วยกลงช่วยเกาหาดนตรีหาห้องให้ช่วยฟังคุมร้องด้วยแล้วก็ช่วยกันดูอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างกันด้วยนะฮะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ คุมรอ ครับเป็นทุกอย่างครับ
นะฮะพอดีเล่าให้ฟังเพราะเผื่อคุณผู้ฟังท่านเอ๊ะแล้วโปรดิวเซอร์เขามีหน้าที่อะไรบ้าง
ครับ
นะฮะเราจะได้ทบทวนกันไปด้วยแล้วคุณผู้ฟังก็จะได้ฟังไปด้วยว่าอ๋อเนี่ยเขามีหน้าที่เรียกว่าแทบจะทุกอย่างเลย
ครับ
ขาดแค่อย่างเดียวไม่ได้ไปร้องเอง <laughs> อันนั้นไม่นะอันนั้นเราร้องเอง
<laughs> ร้องร้องร้องครับร้องร้อง
นะ ฮะเชนร้องเองแล้วก็แต่งเองด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็นั่นคือซิงเกิลแรกนะครับที่ออกมาและยังไงถึงเดินทางมาจนถึงตอนนี้เลยครับ
ก็ตอนนั้นก็ลงไปอยู่อีสานครับลงไปอยู่อีสานคือตอนนั้นรับงานวาดรูปอยู่ครับรับงานวาดรูป
พอออกมาแล้วเนี่ยคุณออกมาประมาณ1ปีปีกว่าๆพอออกมาเสร็จปุ๊บทำซิงเกิลไปด้วยแล้วเราก็หาอย่างอื่นทำเราไปด้วยต่อคุณก็เลยกลับไปอยู่ที่ทางอีสาน
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ทำไปด้วย ใช่ครับแล้วก็รับงานด้วยจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
จังหวัด คุณเป็นคนที่นั่น
เป็นคนที่นครพนมครับพอดีแม่มาอยู่ที่ร้อยเอ็ด
อ้าวแล้วทำไม อ๋อผมว่าเอ๊ะอ้าวแล้วทำไมไปอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะครับอ๋อคุณก็คือกลับไปอยู่ที่ร้อยเอ็ด
ครับ <laughs> ครับ ครับ
นะครับแล้วก็รับงานไปด้วย
รับงานไปด้วย
แล้วก็วาดรูปด้วยเหรอ
วาดรูปด้วยครับวาดรูปเหมือน
อ๋อเหรอ
ครับผมวาดรูปเหมือน
โอ้เป็นคนวาดรูป <laughs> เฮ้ยคุณเป็นศิลปินเนี่ยเหรอร้องเพลงได้แต่งเพลงได้
<laughs> ครับ ร้องเพลงได้ครับ ร้องได้
วาดรูปก็ได้เหมือนกัน
ครับ
แล้วยังไงพอกลับไปที่ร้อยเอ็ดไปวาดรูปแล้วก็รับว่าอุ้ยเกิดอะไรขึ้นนะฮะไปรับงานเลยด้วยนะครับนะแล้วถึงกลับมาเนี่ยแหละครับมาร้องเพลงกันอีกในซิงเกิลล่าสุดกับบักขุนซ้าง
ครับ พอดีมีพี่คนหนึ่งครับผมที่เป็นคนอีสานด้วยกันนี่แหละอยู่บ้านเดียวกัน
พี่อะไรพูดได้
พี่ชัยครับผมผมจะค่อยๆไต่ขึ้นหน่อย
พี่ชาย นะฮะ
พอดีเขาโทรมาหาผมครับว่า สนใจร้องเพลงไหมมาอยู่กับค่ายพี่ไหมอะไรอย่างนี้ครับ
พี่ชายชวน
พี่ชัยชวนผมก็เลย
พี่ชายชวนว่าแบบเอ้ยยังอยากร้องเพลงอยู่เปล่าอะไรอย่างเงี้ย
มา มา แต่ว่าผมก็ ไม่ได้เป็นนักร้องที่ได้เซ็นอะไรไว้นะครับผมเป็นคนอิสระครับผมอิสระอยู่กับฟ้อนใส่แคนก็ไม่ได้เซ็นสัญญาอะไรอย่างเงี้ยผมตามหน้าที่
คือเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้กันซะเยอะ
ฟรีแลนซ์รับไปใช่ครับผม
เป็นเหมือนฟรีแลนซ์ นะฮะไปร้องเป็นโปรเจกต์กันบ้าง
สนใจที่จะมาร้องเพลงกับค่ายพี่ไหมอะไรเงี้ยพี่
ก็คือค่ายชื่อว่า
ไทยเรคคอร์ด
ไทยเรคคอร์ดณตอนนี้เลยด้วยนะฮะ
ครับผม ใช่ครับจริงๆไม่ใช่เพลงนี้นะครับจริงๆจะเป็นอีกเพลงหนึ่งเพลงของอาจารย์ปรีชาปัดภัยแต่ง
เหรอ
ชื่อว่าพญาฮัก
แล้ว
พอผมไม่ได้มาฟังเพลงนี้ผมมาฟังกับพี่แดงครับโปรดิวเซอร์ของค่ายนะ
โปรดิวเซอร์ของที่ค่าย
แล้วคราวนี้เขาก็เลยเอาเพลงมาเปิดให้ฟัง พอเราได้ฟังแต่อัดเพลงนั้นจะอัดเพลงนั้นนะฮะอีกเพลงหนึ่งนะฮะ
อัดเพลงแรกนั้นไปละ
จะอัดเพลงนู้นแต่คราวนี้มาได้ยินเพลงนี้เฮ้ยผมชอบ
ที่คุณปรีชาเนี่ยแหละที่คุณปรีชาแต่งมาเนี่ยแหละกำลังโอ้กำลังอินดี้เลยเด้อ
เอา อ่า ผม ครับผมก็เลยเอ้ยผมชอบเพลงนี้เพลงขุนช้าง
บักคุณสร้างเนี่ย
ขุนช้างแล้วเพลงนั้นไปปล่อยทีหลังได้ไหมของอาจารย์ปรีชา
เอาอันนี้ก่อนได้ไหมไม่ใช่ว่าไม่เอานะแต่ว่าเอาอันนี้หน่อยได้ไหม
ไม่เอาไม่ใช่ไม่เอาครับเอา ครับเอาเพลงนี้ก่อนก็เลยได้ทำเพลงนี้ขึ้นมา ครับ
อะไรที่ทำให้เราชอบเพลงนี้ตอนที่เราได้ฟัง
ผมว่ามัน
ตอนนั้นฟังพร้อมกันไหมหรือว่าไม่อันนั้นฟังจนอัดเสร็จสับไปเรียบร้อยก่อนละ
อันนั้นซ้อมจะอัดแล้วครับแต่นี่เพิ่งมาฟังวันที่อัด
อ๋อซ้อม อ๋อเหรอ
ใช่ครับมาฟังวันที่อัด แล้วคราวนี้ผมรู้สึกว่าเพลงมันมีความแปลกก็คือแบบว่า
ยังไงอ่ะ
มันมีสองวรรณคดีมารวมกันครับ
คือ
ก็มีขุนช้างแล้วก็มีเงาะป่ามาเกี่ยวด้วย
เงาะป่า
ก็คือสองวรรณคดีเลยสังทองกับขุนช้างขุนแผนมารวมกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ใช่ครับ
นี่คือความที่ว่าเพราะว่าอะไรคุณเป็นคนชอบวรรณคดีอยู่แล้วเหรอทำไมคุณถึงแบบชอบสองอันนี้ถึงแล้วแบบเลือกหยิบอันนี้มา
ผมไม่ค่อยเจอเพลงที่แบบว่าเป็นสองวรรณคดีมาดวลกันนะครับผมเคยเจอแต่เพลงที่แบบถ้าเป็น
เล่าเรื่องนึงก็เรื่องไปเลย
เป็นเรื่องไปเลยอะไรเงี้ย
หรืออย่างคุณช้างนะพูดอย่างมากเลยก็ไปเกี่ยวขุนแผน
อ่าครับ
ไม่กับนางวันทอง
ใช่ครับ
อะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้เอ้ย
ใช่ครับ
มันมีทั้งเรื่องเงาะป่าด้วย
เงาะป่ามาเปรียบอย่างเงี้ยครับ
มันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจดี
ใช่ใช่ครับ
เราเองเราก็ชอบด้วย
ชอบชอบครับ
ก็เลยว่าขออันนี้ก่อนได้ไหมพี่
<laughs> อันนี้ก่อนครับ
แต่อันนั้นก็อัดนะ
อัดครับครับ
แหมคุณนี่เอาทุกทางเลยนะ
<laughs> และอัดวันเดียวกันนะฮะ
เฮ้ยจริงเหรอเอาแล้วอันนี้มีดนตรีแล้วเหรอ
อัดวันเดียวกันสองเพลง มีครับมันมีดนตรีอยู่แล้วครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
บางคุณสร้างนี่ก็มีดนตรีอยู่แล้วคุณก็เลยขออัดด้วย
ใช่ครับ อัดเลยวันเดียวกันเลย
อัดอันนั้นหนึ่งเทคอันนี้ขอให้บอลนั้นหลายๆสิบเทค
ว่า
<laughs> ไม่ใช่ละทำตั้งใจทำทุกอัน
<laughs> ครับ แล้วก่อนจะได้เพลงนี้คือมันอัดเพลงเพลงหนึ่งก่อนมันหมดแรงแล้ว <laughs> เออ
ทำไมอ่ะ หมดแรง แต่ว่าอันนั้นเรายังได้ซ้อมอ่ะ
ครับ
แต่นี่แทบไม่ได้ซ้อมเลยนะ
ครับผม ชอบชอบชอบ
นะฮะมาจากความชอบเลยอ่ะ
ใช่ครับ
มาจากเขาเรียกว่ามาจากใจเลยอ่ะว่าง่ายอ่ะนะฮะแล้วก็เลยมาเลือกเป็นอัดจากบักคุณสร้างต่อ
ครับ ครับ
นะครับ นี่แหละคือที่มาของบักคุณสร้างที่มาคือไม่มีที่มาที่ไปเลยนะว่ากันเนี่ยอยู่ดีๆมันจะมามันก็มา
<laughs> ครับ ใช่ครับ
นะฮะในห้องอัดเลยด้วย
เหมือนเพลงเลือกเราเพลงเลือกเราครับ
ใช่คำนี้นะฮะหลายๆครั้งผมได้คุยกับศิลปินหลายๆคนที่นั่งอยู่นี่แล้วก็ได้คุยกันก็รู้สึกอย่างนี้ด้วยว่าบางทีเพลงก็เลือกคนร้อง
ครับ
นะครับนะไม่ใช่ว่าแค่เฉพาะว่าคนร้องหรือว่าเนี่ยเลือกเพลงอย่างเดียวนะฮะเพลงบางเพลงก็เลือกคนร้องแล้วก็เปลี่ยนหลายๆเพลงแล้วเลยด้วยเหมือนกันที่แบบเอ๊ะจริงๆมันไม่ใช่ของเราแต่มันสุดท้ายมันกลายเป็นเพลงของเราเฉยเลย
ครับ ครับ
นะครับ และ MV ล่ะครับเนี่ยหันไปหา MV ด้วยเหมือนกันนี่ก็ไปถ่ายที่นู่นด้วยเหมือนกันไหม
ไปถ่ายที่ชลบุรีครับ
เอ้าเหรอเฮ้ยแต่คุณเซตบรรยากาศเป็นไทยบ้านมากเลยนะทำไมถึงไม่ถ่ายที่ชลบุรีอะครับ
ครับ <laughs> พอดีพี่ๆโปรดิวเซอร์เขาจัดมาให้ครับผมว่ามันถ่ายที่เดียวจบเลยฮะ
อ่า
มันมีสถานที่ให้ถ่ายเยอะมากครับ
อ๋อเขาเรียกว่า
ใช่
location คือแปลว่าถ่ายหนึ่งวัน
ถ่ายหนึ่งวันครับ
นะฮะแล้วก็มันเป็นเรื่องของการบริหารจัดการ
ครับ
ว่าในหนึ่งวันเนี่ยซีนมันมีอะไรบ้าง
ใช่ครับ
นะครับซีนมันมีอะไรบ้างแล้วก็เสร็จปุ๊บปรากฏว่า location ที่ชลบุรีที่เนี่ยมันได้ครบ
ใช่ครับ
MV เล่าว่ายังไง
ก็คือเป็นเรื่องของผู้ชายกับผู้หญิงที่แบบว่าเป็นเพื่อนกันฮะ
ครับ
มันจะเป็นกลุ่มเพื่อนมีไอ้เงาะนี่ก็คือเป็นเพื่อนกันกับคุณช้างนี่แหละครับ
ไอ้เงาะ ขุนช้างก็หนึ่งคนไอ้เงาะก็หนึ่งคน
ครับ เป็นเพื่อนกันและคราวเนี้ยคุณช้างน่ะจะเป็นคนหล่อตั้งแต่เริ่มครับเป็นคนหล่อ
ปกติขุนช้างต้องไม่หล่อ
จะเป็นคนหล่อตั้งแต่เริ่มแล้วคราวเนี้ยเงาะป่าจะขี้เหร่ครับ
อ่า
พอได้แยกทางออกจากกันปุ๊บ ไอ้เงาะป่ากลับมา
อ่า
หล่อคุณช้างกลายเป็นไม่ดูแลตัวเอง
อ่า อ๋อกลายเป็นขี้เหร่ไปว่างั้นอ่ะ
อ่ากลายเป็นขี้เหร่แล้วคราวนี้รจนาก็เลยมาชอบเจ้าเงาะแทน อ่า
<laughs>
มาหักก็คือคุณช้างก็เสียใจประมาณนี้ครับ
อ๋อแปลว่าเล่าเรื่องปัจจุบันผสมกับวรรณคดีด้วยเนี่ยถ้าที่ผมดูไปด้วยนะฮะใครที่เข้ามานะครับใครที่ชมกันอยู่ในช่องทางของ
ปัจจุบันผสม ใช่ครับ ครับ
YouTube นะครับตอนนี้นะฮะก็จะเห็นนะครับผมสัมภาษณ์อยู่นะครับกับน้องเชนแล้วก็เห็นนะครับนะในภาพของ MV ที่เล่าให้ฟังนี่แหละนะครับว่าวิธีการเล่าเขาไม่ได้เล่าแบบพงศาวดาร
ใช่ใช่ครับ
เป็นเล่าแบบชีวิตปกตินี่แหละ
ปกติครับ
เป็นเล่าแบบชีวิตปัจจุบัน
ครับผมก็มีภาพย้อนรอยบ้างอะไรอย่างนี้ครับ
นะฮะ อยากเขาเรียกว่าเพลงนี้ให้อะไรกับคนฟังในสิ่งที่คุณกำลังเล่ามาจาก MV นี้เลยด้วยเหมือนกัน
ผมว่า
ที่บอกว่าทำไมเขาไม่ดูแลตัวเองแล้วสภาพเยินเลยแล้วมาอีกคนนึงตอนแรกมาเยินๆเลยแล้วอยู่ที่ดีแล้วสุดท้ายรจนาเป็นคนที่เลือกอีกคนไป
อ่า คงจะเข้าใจแบบว่าตัวเองคงเข้าใจว่าผู้หญิงคนนี้คือรักเราตั้งแต่แรก แล้วยังไงก็เลือกเรายังไงก็จะอยู่กับเราอย่างนี้
ของตาย
ประมาณอย่างนี้ครับแล้วเขาพอ
อันนี้พูดถึงขุนช้าง
คุณช้างครับไม่คิดว่าเพื่อนของเราจะมาแย่งคนรักของเราไปด้วยประมาณนี้ครับเป็นความไว้ใจเป็นความแบบ
วันหนึ่ง อ๋อ
ประมาณนี้
เออแต่แปลกจริงๆนะเอาสองอย่างมารวมกัน
ครับ
นะครับคนหนึงก็แบบว่าที่ผมบอกนะคนหนึงเนี่ยก็บอกว่าดูดีอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ หรือว่าอาจจะแบบว่าดูดีประมาณหนึ่ง
ประมาณหนึ่งครับประมาณหนึ่ง
นะครับแล้วทำไมถึงใช้ชื่อว่าบักขุนสร้างทำไมไม่ขุนสร้างกับเงาะป่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็คืออยากให้มันแบบว่าสื่อถึงตัวขุนช้างมากกว่าเงาะครับ
เล่าความรู้สึกของตัวขุนช้างนี่แหละ
ประมาณนั้นครับ
อ๋อนะฮะ ซึ่งนี่แหละครับอย่างที่บอกนะครับว่าการเล่านะครับนะเข้าไปดูใน MV ได้เลยนะฮะก็นี่อันนี้ผมแสกๆอันนี้คือบักขุนช้าง
บักเงาะครับเงาะ
อ๋อเสื้อหานี่คือบักเงาะ
นี่ขุนช้างก็คือคนที่ขี้เหร่เมื่อกี้นี่ฮะ
อ๋อเล่าแบบนี
อ่า ครั้บ
นะฮะ ต้องเข้าไปดูนะครับทุกคนนะฮะเข้าไปติดตามได้เลยด้วยนะครับนี่ถ่าย1วันพร้อมกับเส้นร้องและเส้นเรื่องเลยเหรอ
ใช่ครับจบวันเดียวเลยฮะ
โห
จบวันเดียว
สู้ตายเลยไหมวันนั้น
แต่สงสารที่สุดคือสงสารเงาะครับรูปร่างเงาะที่ว่าใส่
ทำไมอ่ะ เขาต้องใส่ชุดด้วยอ่ะ
ตัวทาตัวดำ คือให้เขาแต่งตัวตั้งแต่9 โมงเช้าครับถ่ายประมาณ5 โมงเย็นฮะ <laughs> แล้วถ่ายแค่ซีนเดียวซีนเต้น <laughs> เงาะพี่เงาะ
เออ เออ
ใช่ทาเอาถ่านมาทาตัวดำนั่งน้อยกว่าจะได้ถ่าย
เออนะฮะนี่คนนี้ป่ะ
<laughs> อ่ะอันนี้เงาะครับอ่า
อันนี้คือเงาะนะครับอันนี้คือเงาะที่เดี๋ยวตอนหลังมารอนี่แหละ
ครับผม ครับใช่ครับ
นะฮะโอ้ถ่ายนี่เขาตั้งแต่เช้าเลยเหรอ
ถ่ายตั้งแต่เช้าครับ
ทาตัวดำตั้งแต่เช้าเลยด้วย
ทาตัวตั้งแต่เช้า <laughs> คิดว่าจะได้ถ่ายก่อนคิดว่าจะได้ถ่ายก่อนเลย
<laughs> โถ
แล้ว ไอ้คราบดำๆตอนแรกนี่ดำดำเนียนนะฮะ
อ่ะ
พอหลังๆเริ่มเยิ้ม <laughs> เยิ้มเหงื่อ
เริ่มเยิ้มใช่มันมีเหงื่อ
ครับ
นะฮะมันก็เลยเริ่มเยิ้มเริ่มอะไรอย่างนี้เลยเดี๋ยวกันผมนึกว่าจากตอนแรกดำแล้วดำหนักกว่าเดิมเพราะว่าโดนแดดด้วยเพราะว่านี่ดูท่าทางนี่ร้อนเหมือนกันเลยนะในวันที่ไปถ่าย
ครับ <laughs> ครับร้อนร้อนร้อนครับ
นะครับผม นี่ก็คือนะฮะ story นะครับนะฮะของบักขุนซ้างว่าเอ๊ะทำไมถึงเป็น เพลงนี้
ครับ
นะฮะทำไมนะฮะเชนถึงเลือกเพลงนี้ด้วยเหมือนกันใครแต่ง
พี่วิลาวันครับวิลาวัน
ใครนะฮะ ใครนะ
วิลาวันครับ
อ๋อวิลาวัน
ครับ
นะครับนะฮะแล้วก็คุณก็เลือกเพลงนี้อยากจะถ่ายทอดเพลงนี้ให้กับ
ครับจริงๆแล้วเพลงนี้เป็นเพลงของผู้หญิงด้วยนะฮะ
คุณผู้ฟังด้วยเหมือนกัน นั่นน่ะดิผมบอกเลยคนแต่งเป็นผู้หญิงดิ
เป็นเพลงผู้หญิงครับ ใช่ครับเป็นเพลงของผู้หญิงด้วยแต่ว่าผมชอบไงผมก็เลยเอ้ยเรามาปรับคีย์เป็นเราร้องดีไหมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ปรึกษากันกับพี่ๆครับ
นั่นแหละครับนะ ยิ่งทำให้น่าสนใจเลยด้วยนะครับผมนะฮะกับซิงเกิลใหม่ภายใต้นะฮะในสังกัดชื่อว่า
ไทยเรคคอร์ดครับ
นะครับกับซิงเกิลนี้เลยด้วยนะครับนะฮะบักขุนซ้างนะฮะจากเชนคเชนนะครับนะให้เชนได้คุยกับคุณผู้ฟังชาวคนลูกทุ่ง
ครับ
FM 103 ฮิตติดเทรนด์ได้ฝาก การถึงซิงเกิลนี้นะครับนะกับบักขุนซ้างนะฮะแล้วก็ถึงความตั้งใจของเราแล้วก็ช่องทางต่างๆในการติดตามรับชมแล้วก็รับฟังแล้วก็ติดต่อด้วยเหมือนกันนะฮะฝากเชิญเลยครับ
ก็ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับผมผลงานเพลงบักขุนซ้างนะครับผมตั้งใจทำมากนะฮะแล้วก็ได้มาจับมือร่วมกันกับค่ายไทยเรคคอร์ดด้วยครับเป็นผลงานเพลงแรก
ไปตามผมมาจากร้อยเอ็ด
ครับผม
นะฮะไปวาดรูปไปรับงานนะครับอยู่แถวร้อยเอ็ดนะฮะตามมานะครับนะฮะจนมาเจอบักขุนซ้าง
<laughs> ครับ ครับผมฝากด้วยกันแล้วกันนะครับผมเข้าไปฟังกันเยอะๆนะครับผมเข้าไปกดไลค์กด Subscribe กันเยอะๆนะครับผมกับไทยเรคคอร์ดนะครับเรา
ในช่องทาง
ช่องทางไทยเรคคอร์ด Facebook ไทยเรคคอร์ดแล้วก็YouTube ครับผมไทยเรคคอร์ด
เขียนยังไงสระไอ
สระไอททหาร
ทหาร
แล้วก็เรคคอร์ด
ไม่มียอยักษ์
ไม่มีครับ
ไทยที่เป็นไทยอะไรอย่างนั้นนะฮะไทยแล้วก็เรคคอร์ดก็ภาษาไทยสระเอรอเรือคอควาย
เป็นไทยครับ ใช่ครับ ครับ
นะฮะเรคคอร์ดแบบนี้เลยด้วยนะฮะต้องอธิบายด้วยเพราะบางทีภาษาอังกฤษบางคนก็ไปพิมพ์ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษเดี๋ยวนี้ก็ต้องอธิบายด้วยเหมือนกันนะครับว่าไปภาษาไทยหรือไปภาษาอังกฤษนะครับผม
ใช่ครับ ครับ ครับผม
นะทุกๆช่องทางมีหมด
ครับมีหมดเลยฮะ Facebook เพจครับ
ทาง Facebook Page YouTube
ครับ
นะครับก็เข้าไปติดตามกันได้เลยด้วยอีกเช่นกันนะครับนะสำหรับในช่องทางของไทยเรคคอร์ดรวมทั้งเดี๋ยวก็แปลว่าจะต้องมีอีกซิงเกิลด้วยเหมือนกัน
มีครับ
ที่คุณอัดกันในวันนั้น
ใช่ใช่ใช่แล้วก็มีเพลงที่ผมแต่งขึ้นมาเองอีกด้วยครับใช่ใช่ครับ
ที่คุณซุกเอาไว้นะ
ใช่ครับเป็นเพลงที่สองที่แต่งครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับได้มาร่วมทำ
นะครับ ตอนนี้ทำอยู่ขั้นตอนไหนละ
อัดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเหลือถ่าย MV ครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับทุกเพลงเลยเหลือแค่ถ่าย MV
แปลว่าเพลงแรกอันนั้นอัดเสร็จละอัดวันเดียวกันกับอัดเพลงนี้แหละนะฮะกับบักขุนซ้างนั่นคือเพลงที่ชื่อว่า
ใช่ครับ ใช่ พญาฮักครับ
พญาฮัก
ครับ
นะครับแล้วก็ต่อมาด้วยเพลงที่3ที่เดี๋ยวเตรียมมาที่เป็นเพลงของคุณคือเพลง
เป็นของ คนเลือดเย็นครับ
คนเลือดเย็นนะครับโอ้นะแต่ละซิงเกิลนะครับซึ่งติดตามกันได้นะครับในช่องทางต่างๆของไทยเรคคอร์ดที่คุณบอกนี่แหละ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับแล้วรวมทั้งเราด้วยล่ะนะช่องทางติดต่อนะฮะของเชนกับเชนครับ
ของผมนะฮะ Facebook นะครับผมเชนคเชนครับ
นะเข้าไปที่ Facebook เชนกับเชนภาษาไทย
ครับ แล้วก็ภาษาไทยแล้วก็มีอีกเฟซหนึ่งฮะเล่นเล่นหลายเฟซหน่อย
นะ นั่นน่ะสิ
<laughs> ชื่อว่าคเชนเฉยๆครับ
ภาษาไทยเหมือนกัน
ภาษาไทยเหมือนกันครับ
พิมพ์แค่นี้เลยเหรอคเชนแค่นี้เลยเหรอ
ใช่ครับแค่นี้เลยฮะคเชน
น่านะฮะก็ไปติดตามนะครับอัปเดตความเคลื่อนไหว
ครับ ครับผม
นะครับแล้วก็ซิงเกิลใหม่นะครับว่าเป็นยังไงถึงไหนแล้วถ่าย
ครับ ครับ
MV หรือยังคุณเอามาลงบ้างไหม
อันไหนครับอันใหม่ใช่ไหมครับ
ทั้งนั้นเลยนะแต่ละอันของคุณนะฮะเวลาที่ภาพบรรยากาศการถ่าย
ยังครับยัง อ่ายัง
MV เอยอะไรเอยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเป็นยังไง
อ๋อแต่ว่าเพลงที่ถ่ายที่ปล่อยไปนี่ปล่อยไปแล้วก็คือถ่ายไปเยอะเลยครับ
อ๋อนั่นแหละครับนะเข้ามาติดตามกันได้นะครับในทุกๆช่องทางนะครับนะของไทยเรคคอร์ดแล้วก็ของเชนคเชนนี่แหละครับนะกับซิงเกิลบักขุนช้างนะครับวันนี้ขอบคุณมาก
อ่า ครับ
นะครับนะที่มานั่งคุยกันนะครับแล้วก็มาเล่าให้เราฟังวันนี้แหละนะฮะบักขุนซ้างนะครับนะฮะมีที่มาที่ไปอย่างไรและเดี๋ยวพอเสร็จจากบักขุนช้างแล้วนะฮะ ต้องออกเสียงงี้นะบักขุนสร้าง
ครับบักคุณสร้าง
นะฮะผมจะเอาบักขุนช้างนะฮะต้องไม่ได้ต้องบักขุนสร้างนะครับ
<laughs> ครับ
แล้วเดี๋ยวซิงเกิลหน้านะครับแล้วซิงเกิลต่อๆไปมานั่งคุยกันอีก
ได้ครับ
นะครับมาเล่าอีกนะฮะผมยังไม่ได้ถามนะครับไปในรายละเอียดแต่ละเพลงว่าเผื่อมีโอกาสเนี่ยเราได้มานั่งคุยกันแบบนี้อีกนะครับรวมทั้ง
ครับผม
มาเล่าให้ฟังว่าในแต่ละซิงเกิลนะครับในแต่ละเพลงเนี่ยมันมีความยากง่ายแตกต่างกันยังไง
ครับ
นะครับวันนี้นะฮะเราจะส่งนะครับนะฮะน้องเชนคเชนกันนะครับด้วยบักขุนช้างนี่แหละครับแล้วบักขุนสร้าง
ครับบักคุณสร้าง
อีกอะผมนี่ไม่ได้ต้องบักขุนสร้างบักขุนสร้างต้องมี accent สำเนียงนิดนึง
<laughs> ครับ
นะฮะกับบักขุนสร้างแล้วก็ขอกันมาได้เลยด้วยนะครับนะฮะที่คนลูกทุ่งนะครับ FM 103 ฮิตติดเทรนด์นะครับตอนนี้บักขุนสร้างนะอยู่ในช่วงเวลาของคนลูกทุ่ง Sound Check กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนะแต่วันนี้เราจะมาเปิดให้ฟังกันในช่วงนี้เลยด้วยนะเป็นการส่งเชนกับเชนไปนะครับขอบคุณมากเลยด้วยครับวันนี้ที่มาคุยกันคร
ครัับ
บ
คนลูกทุ่งชวนคุย